แล้ว น้องมาดากลับมาจากโรงเรียนแล้ว มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่เร็วๆ ผู้ใดไปฮับ พ่อบ่ได้ไปฮับเลย เอาขึ้นหน้าบูดแท้
ไปไป
ขึ้นหน้าบูดแท้ เอาไปแล้วน้องมาดา หน้าบูดไปแล้ว ขึ้นหน้าบูด เอา ขึ้นหน้าบูด
แกออกอาบน้ำพร้อมเขาสิบ่หนาวหมดเลย อาบน้ำด้วย
ตะเวนตะเวนคำมามันสิหนาว
ถอดออกรถปลั๊กไฟน่ะเสียบมองให้น้อยนะ เสียบปลั๊กไฟ